รู้ไหมครับว่า สุราษฎร์ธานีเป็นเมืองที่ซ่อนตัวอยู่ในภาคใต้ของไทย แต่กลับมีความร่ำรวยทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่น่าทึ่ง ในฐานะเมืองร้อยเกาะ สุราษฎร์ไม่ได้มีแค่ความงดงามของธรรมชาติ แต่ยังเป็นศูนย์กลางแห่งอารยธรรม และการค้าอันเจริญรุ่งเรืองในอดีต โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับอาณาจักรศรีวิชัย ที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พุทธศาสนา จุดเด่นอยู่ที่เมืองชัยยา ที่ซึ่งพระเจดีย์ศรีวิชัย และพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร สะท้อนถึงการผสมผสานวัฒนธรรมโบราณได้อย่างงดงาม นอกจากประวัติศาสตร์แล้ว ธรรมชาติของสุราษฎร์ยังสวยงามจับใจ ด้วยเกาะแก่งมากมายที่แฝงตัวอยู่ในอ่าวไทย และทะเลอันดามัน ทั้งยังมีกิจกรรมทางน้ำที่หลากหลายให้คุณได้สัมผัส รวมถึงประเพณีและวัฒนธรรมที่มีอยู่ร่วมสมัย ซึ่งสะท้อนถึงมิตรภาพและการผสมผสานจากหลากหลายเชื้อชาติ สุราษฎร์ธานีไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยว แต่คือประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่น่าหลงใหลในแบบไทยๆ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ